วิธีการดูแลตัวเองหลังการผ่าตัดเสริมหน้าอกทำยังไงบ้างล่ะ Hello พบกับดรีมกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Doctor DayDreamer ค่ะ และก็ในคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิป Side Story ค่ะ ที่แยกออกมานะคะในซีรีส์ของ Vlog เสริมหน้าอกส่องกล้องแบบไม่มีสาย drain แผลรักแร้ที่ Doctor Alex Aesthetic Clinic ค่ะ ซึ่ง Dream เองนะคะก็ได้ทำ Side Story แบบนี้ออกมาเพื่อที่อยากจะให้เป็นข้อแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจค่ะ อยากจะเสริมหน้าอกนะคะ แล้วก็ไม่รู้วิธีถึงการปฏิบัติตัวยังไงนะคะ Dream เองนะคะก็เลยไหนๆนะคะ เราก็ทำหน้าอกแล้วนะคะ ไหนๆเราก็หาความรู้มาแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนค่ะ วิธีการดูแลตัวเองหลังการผ่าตัดเสริมหน้าอกทำยังไงบ้างล่ะ
สดชื่นค่ะแต่ตอนนี้ยังเดินไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ก่อนนะคะ ยังเดินเองไม่ได้ค่ะ
อ่ะโอเค
อืม ยังแบบว่าวิ่งวิ่งอยู่ค่ะ ยังวิ่งวิ่งอยู่ประมาณ เรื่องประมาณเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้นะคะ อืมไม่ได้เจ็บขนาดนั้น แต่เพียงแค่ว่ามันแน่น มันแน่นเพราะว่าการที่ว่าเราเนี่ยไม่เคยมีนะคะ สิ่งแปลกปลอมก็คือเจ้าซิลิโคนนะคะ ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบห้า ซีซีนะสองข้างอะที่มันอยู่ข้างในเนาะมันไม่เคยอยู่ในร่างกายเราไง แล้วเราก็แบบเหมือนเบียดเข้าไปอะพยายามเบียดเข้าไปใช่ไหมคะ เอาไปวางเอาไว้อยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วความรู้สึกมันเลยแน่นหลัก
และนั่นนะคะก็คือความรู้สึกทันทีนะคะ ที่ดรีมออกมาจาก โอ อาร์ เลยค่ะ คือมันแน่นมากค่ะ แน่นอกยกไม่ออกจริงๆค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าแผลผ่าตัดนะคะไม่เป็นไรค่ะ คุณหมอนะคะเขาก็ได้ให้ยาแก้ปวดของเรานะคะ ไว้แล้วล่ะ เราจะรู้สึกสบายมากๆเลยนะคะ หลังการผ่าตัด แต่สิ่งที่ดรีมค้นพบค่ะว่าสิ่งที่มันทำให้เรานะคะ รู้สึกอึดอัดแล้วก็เจ็บปวดเนี่ยมันคือการรัดผ้ามากกว่าค่ะ ในช่วงแรกนะคะ เราจะต้องพึ่งเจ้านี่เลยค่ะ ก็คือเป็น elastic bandage ผ้าพันแผลแบบยืดได้นะคะ เพื่อที่จะรัดให้เจ้าน้องซิลิโคนค่ะ มันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมค่ะ ซึ่งก็จะเห็นเลยนะคะว่าพี่พยาบาลค่ะ ก็ได้รัดให้หมอดรีมนะคะ ตั้งแต่อยู่ใน โอ อาร์ ค่ะ แล้วก็เดินออกมานะคะ ที่ห้อง Recovery เลยนะคะ และผ้าพันตรงนั้นนะคะ มันจะต้องอยู่ต่อไปค่ะ อยู่ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณหมอจะนัดในครั้งถัดไปนะคะ ก็คือในวันที่ day หนึ่งนะคะ หลังจากวันผ่าตัดนะคะ แล้วก็ day สามนะคะ และก็ day เจ็ด ซึ่งในช่วงนั้นนะคะ เราก็ห้ามแกะผ้าพันแผลเองโดยเด็ดขาดค่ะ โดยขั้นตอนที่เขานัดในแต่ละช่วงเนี่ยนะคะ ที่เรามาเจอคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็จะมีการตรวจแผลค่ะ แล้วก็ตรวจตำแหน่งซิลิโคนด้วยนะคะ และน้องผู้ช่วยก็จะพันผ้าให้เราใหม่ทำแผลให้เราใหม่ค่ะ ดังนั้นแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะคะ คือในช่วงนั้นเนี่ย Dream ก็ จะต้องอดทนมากๆเลยค่ะ แม้ว่าผ้าพันของเรานะคะ มันจะรัดแน่นมากนะคะทำให้เรานอนไม่หลับ ต้องนั่งแบบนอนกึ่งนั่งกึ่งนอนแบบนี้นะคะ
เหนื่อยมากเลย คือเหนื่อยมากนะคะ ง่วงนอนด้วยค่ะ
ก็ต้องอดทนค่ะ และก็สำหรับใครคนไหนนะคะที่เอ่อรู้สึกว่าโอ้ผ้าพันแผลเนี่ยมันรัดแน่นเกินไปนะคะ หรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ค่ะ อย่าแกะเองนะคะ แนะนำว่าควรจะไปพบคุณหมอนะคะ ไปหาที่คลินิกค่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาจัดการให้เราดีกว่าค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวนมไม่สวยเนาะอืมและพอ day เจ็ดแล้วนะคะ แต่เด่นนี่นะคะ เราก็โยนผ้าพันแผลแบบนี้ทิ้งไปเลยค่ะ เออ
อุ้ยทิ้งแรงกันไปก็ <laughs> โยนทิ้งไปเลยนะคะ โอ้ยเรามีความสุข happy ที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเราเอานะคะผ้าพันแผล bandage ออกแล้วค่ะ เย่เย่เย่นะคะ รู้สึกโล่งอกมากเลยค่ะ คือโล่งอกของจริงมันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ
เราก็จะได้เปลี่ยนเป็นใส่ Support Bra แล้วค่ะ ซึ่ง Support Bra แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น Support Bra ทางการแพทย์ค่ะ อืมก็จะไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องเอ่อพยายามหาเทคนิควิธีอะไรที่ทำให้โอ้ดันให้ซิลิโคนเนี่ยมันลงไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆนะคะสำหรับในช่วงแรกนะคะที่เราเสริมหน้าอกมาเนี่ยค่ะ คือแผลมันจะบวมมากๆเลยนะคะ ก็ตามทฤษฎีของ inflammatory process แหละ ปวดบวมแดงร้อนนะคะ ที่หมอดรีมชอบพูดในช่องของ Doctor DayDreamer ประจำเลยนะคะ มันมาค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะเรานะคะก็ไม่ต้องไปสนใจมันค่ะ ว่านมเราจะขี้ริ้วขี้เหร่ไม่สวยอะไรยังไงเบี้ยวบูดพิการนะคะ ไม่ต้องสนใจค่ะ เพราะว่ามันยังมีภาวะอักเสบนะคะบดบังความสวยงามที่แท้จริงที่รอเราอยู่อยู่นะคะ พอในช่วงเข้าสู่เดือนที่สามค่ะ ภาวะตรงนี้นะคะ ในเรื่องของซิลิโคนที่เข้าที่นะคะ ซิลิโคนเราเนี่ยตอนแรกค่ะที่ถูกเลาะถูกเซาะเนี่ยโดยเฉพาะภาวะคนเนื้อน้อยแบบดรีมนะคะ มันก็จะมีโอกาสเหินลอยขึ้นด้านบนได้ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เจ้าน้องซิลิโคนค่ะ มันจะยังไม่วูบเข้าไปนะคะ ยังไม่ถลายลงไปเข้าสู่ pocket นะคะ หรือว่า sagging ที่คุณหมอเขาสร้างเอาไว้ทันทีค่ะ ในช่วง สาม เดือนนี้นะคะ เจ้าซิลิโคนก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เริ่มเหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่ะ เราไม่ต้องไปหาวิธีค่ะ ที่จะต้องมาอะไรมีเทคนิคเพิ่มเติมมาพยายามดันซิลิโคนให้มันกดลงไปลงไปเร็วๆอะไรแบบนี้นะคะ ให้ทำตามคำแนะนำที่คลินิกบอกไว้เท่านั้นก็เพียงพอค่ะ ห้ามนวดนมใน สอง สัปดาห์แรกถ้าคุณหมอไม่ได้สั่งนะ สำหรับการนวดนมนะคะ
เออหลายๆคนบอกว่าอุ้ยทำมาแล้วเดี๋ยวมันจะแข็งมันจะเป็นพังผืดเดี๋ยวนมมันจะไม่คล้อยสวยตามธรรมชาตินะคะ ต้องนวดกันหน่อยล่ะเออนะ
คะอันนี้ค่ะคุณหมอเขาก็แนะนำว่าควรจะเว้นไว้ สอง สัปดาห์แรกนะคะ สอง สัปดาห์แรกอย่าเพิ่งไปนวดนะคะ อย่าเลยค่ะ เพราะว่ามันยังอักเสบอยู่ค่ะ ดีไม่ดีนะคะ นวดไปนวดมาเดี๋ยวแผลปรินะคะ โดยเฉพาะเออแผลที่รักแร้ของดรีมเนี่ยจะไม่กลัวปริมากค่ะ เพราะว่าแรงตึงตรงนี้มันยังไม่ได้เยอะ มันไม่ได้เกี่ยวกันถูกไหมมันอยู่ข้างบนค่ะ แต่ถ้าเกิดใครคนไหนที่มีแผลใต้ราวนมละสิโอเรายิ่งไปนวดก่อนวัยอันควรนะคะ เออมันอาจจะทำให้แผลปริแล้วก็ซิลิโคนปริ้นออกมาได้เลยนะ เพราะฉะนั้นการนวดเนี่ยนะคะ Dream เองค่ะก็แนะนำว่าเราควรจะทำตามที่คุณหมอสั่งเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณหมอไม่ได้สั่งเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปนวดค่ะ แล้วก็หลักๆที่เขาให้ตัวเลข สอง สัปดาห์เป็นต้นไปเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่เราตัดไหมเรียบร้อยแล้ว และแผลนะคะ ก็ประสานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยเป็นระยะปลอดภัยค่ะสำหรับในกรณีเคสของ Dream เองนะคะ คุณหมอก็แนะนำให้ทำได้เลยค่ะ ในช่วง หนึ่ง เดือนนะคะสำหรับยาที่ทางคลินิกนะคะได้ให้ไว้นะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ
ยาฆ่าเชื้อค่ะ เป็นยาลดบวมนะคะ ในกลุ่มอาการแก้ปวดค่ะ
จะต้องรับประทานให้ครบเลยนะคะ ครบทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ห้ามซื้อยาเพิ่มเองนะคะ ถ้าเกิดว่ายาแก้ปวดมันไม่เพียงพอหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ต้องติดต่อค่ะไปทางคลินิกแล้วก็ปรึกษาคุณหมอเท่านั้นนะคะ และถ้าเกิดว่าเรานะคะมีอาการแพ้ยานะคะ อย่างเช่นรู้สึกโอ้ยเริ่มมีผื่นคันนะคะ ปากบวมตาบวมหายใจไม่สะดวกนะคะ หายใจติดขัดนะคะ ให้รีบติดต่อมายังคลินิกโดยด่วนเลยค่ะ บุหรี่แล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ
แอลกอฮอล์นี่ไม่ใช่แอลกอฮอล์ถูมือนะคะ แอลกอฮอล์ดื่มค่ะเออ
พักก่อนพักก่อนนะคะ ควรจะงดประมาณแบบ สอง สัปดาห์ค่ะ แต่ตัว Dream เองนะคะ หมอ Dream นะคะ recommend ค่ะ เดือนหนึ่งเถอะค่ะลูก แล้วก็เหมือนคลิปที่เราแนะนำกันในเรื่องของวิธีการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดนะคะ ว่าเราห้ามค่ะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะ bleeding tendency ค่ะ ก็คือภาวะที่เลือดมันไหลพรั่งพรูได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ไอ้กลุ่มพวกที่ละลายสลายลิ่มเลือดทั้งหลายอ่ะ ลดภาวะเกล็ดเลือดนะคะ แล้วก็ทำให้เอ่อหลอดเลือดขยาย vasodilation อะไรพวกนี้นะคะ งดเลยค่ะ อะไรกันบ้างจำได้ไหมล่ะนะคะ ก็คือพวกกลุ่มแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็อาหารเสริมต่างๆ นานานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมแปะก๊วยนะคะเอ่อวิตามินอ ีน้ำมันปลา เอิ่มเยอะแยะมากมายค่ะ บางคนทานวิตามินซีกับคอลลาเจนนะคะ Dream ก็เห็นเหมือนกันความแตกต่างระหว่างทานกับไม่ทานนะ ขนาดฉีดฉีดแค่ฉีดฉีดหน้าเล็กๆน้อยๆค่ะ เลือดยังไหลพรั่งพรูเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะไรเป็นที่เป็นอาหารเสริมที่เราไม่มั่นใจจริงๆนะคะ ว่ามันจะมี bleeding tendency ได้หรือเปล่านะคะ หยุดได้ก็ดีค่ะ ขอต่อเนื่องอีกสัก สิบสี่ วันกันแล้วกันนะคะ งั้นเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามารวมกันแล้วเนี่ยเราก็จะต้องหยุดกันไปประมาณ หนึ่ง เดือนเลยนะคะ ก่อนหน้า สิบสี่ วัน หลังทำ สิบสี่ วันค่ะ จัดเต็มกันไปเลยค่ะ พอเราผ่าตัดใช่ไหมล่ะคะ เราก็จะไปฟังเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาค่ะ ว่าจะกลัวนะคะ กลัวช้ำ กลัวบวมไม่อยากช้ำนานนะคะ อยากให้มันหายเร็วๆค่ะ เราก็เลยพยายามหาเทคนิคต่างๆนานานะคะ ที่มาลดอาการพวกนี้ค่ะ แหมก็เตรียมซื้อไว้เลยนะคะ จัดเต็มทั้งสมุนไพรแคปซูลนะคะ น้ำดื่มสมุนไพรนะคะ หรือว่ายาลดบวมแก้ช้ำนะคะ หลายขนาดค่ะ หรือแม้แต่การประคบอุ่นแล้วก็เย็นค่ะ มันต้องทำไหมอ่ะ อืม ห้ามประคบอุ่นหรือว่าประคบเย็นนะคะ เราควรจะปล่อยให้เขายุบบวมไปไปตามธรรมชาติค่ะ นั่นแหละค่ะ ห้ามเลยนะคะ อย่าทำเลยนะคะ ไม่ว่าจะประคบอุ่นหรือก็ประคบเย็นนะคะ ไม่ต้องทำค่ะ และก็อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าเรามียา
เป็นยาลดบวมนะคะ
ใช่ค่ะ คุณหมอเขาก็ได้จ่ายยานะคะ อยู่ในกลุ่มยาลดบวมให้เราแล้วค่ะ ดังนั้นแล้วเรานะคะก็ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปหาอะไรเพิ่มเติมเนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวยานะคะ มันมีมากจนเกินไปและเกิด side effect ผลข้างเคียงได้นะ อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ร่างกายของเรานะคะ มันเก่งค่ะ มันจะสามารถเยียวยารักษาตัวเองได้ค่ะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมว่าเทคนิคของเรานะคะเป็น endoscopic ค่ะ คือเทคนิคแบบส่องกล้อง เออ
อย่างที่บอกไปนะคะ คุณแม่ของดรีมนะคะเป็น cameraman ค่ะ ก็คือเป็นเอ่อช่างกล้องนะคะที่ถ่ายนะคะ อยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นคุณแม่บอกว่า
ไม่มีเลือดเลยสักหยดค่ะนะคะ นี่คือผลข้อดีนะคะของการส่องกล้องค่ะ มันเป็นการเพิ่มความ safety ให้เราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลังทำของดรีมค่ะ อาการช้ำคือน้อยมากๆนะคะ น้อยจริงๆจนแทบจะไม่มีเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำด้วยเทคนิค Open นะคะ Surgery แบบธรรมดาเนี่ยนะคะแล้วเรามีอาการช้ำเนี่ยเราจำเป็นไหมนะคะ อันนี้คือดรีมก็คิดว่าการหาอาหารเสริมมาใช้เพิ่มเติมเนี่ยก็อยากให้คุณนะคะลองปรึกษาแพทย์ผู้ที่เขาทำการผ่าตัดให้คุณจะดีที่สุดเลยค่ะ แต่ในความคิดเห็นของหมอดรีมเองนะคะเออดรีมเองนะคะก็อยู่ใน field ของ alternative medicine นะคะ เป็นคุณหมอที่เป็นแพทย์ทางเลือกด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ เราก็จะคุ้นเคยดีกันกับศาสตร์สมุนไพรอยู่แล้วนะคะ ความคิดเห็นของดรีมเองนะคะ ถามว่าจำเป็นไหมคะ ในเมื่อคุณหมอได้ให้ยาแผนปัจจุบันมาแล้วที่เป็นยาในกลุ่มของการลบอาการช้ำอาการบวมเนี่ยค่ะ ในความคิดเห็นของดรีมคิดว่าไม่จำเป็นสักเท่าไหร่เลยค่ะ แล้วก็นานาจิตตังด้วยนะคะ
ต้องนอนหัวสูงเออต้องไหมอ่ะเออนะคะ
เออสำหรับนะคะเทคนิคในแบบของคุณหมออเล็กซ์เองบอกว่าไม่ซีเรียสเลยค่ะ ไม่จำเป็นจะนอนหัวสูงก็ได้นะคะ หรือจะไม่นอนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเหตุผลเขาก็คือเขาใช้เทคนิค endoscopic ค่ะ
แทบจะไม่มีเลือดออกเลยนะคะ เพราะว่าเขาเห็นหมดเลยไงใส่กล้องไปแล้วก็เห็นหมดเลยว่าอันไหนเป็นเส้นเลือดอะไรบ้างนะคะ แล้วเขาก็แบบทำให้หลีกเลี่ยงไม่ต้องตัดได้นะคะ
ดังนั้นแล้วค่ะ การเกิด hematoma มันถึงได้ rate แบบต่ำมากๆนะคะ hematoma ก็คือเลือดคั่งที่เราบอกไปใช่ไหม
เออทีนี้การนอนหัวสูงเนี่ยจึงไม่จำเป็นค่ะสำหรับพี่หมออเล็กซ์เท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเองนะคะเอ่อทำด้วยเทคนิคอื่นๆที่ไม่ใช่ endoscopic หรืออะไรนะคะ ทางที่ดีที่สุดก็ฟังคำแนะนำจากคุณหมอที่เราทำค่ะ ความหน้าห้ามค่ะ หก เดือนนะคะ การออกกำลังกายนะคะจะต้องงดค่ะ สอง เดือนด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการว่ายน้ำไม่ว่าจะเป็น
ทะเลหรือว่าน้ำสระน้ำจืดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือน้ำกึ่งเค็มกึ่งจืดอะไรนะคะว่ายไม่ได้ค่ะ
ดรีมบอกไว้แล้วนะคะว่าการเสริมหน้าอกเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าแผลที่เปิดทางเข้าซิลิโคนมันเล็กมากเลยค่ะสำหรับของดรีมเองนะคะ เป็นเทคนิคแผลรักแร้ค่ะ แล้วก็บางคนค่ะ ถ้าเกิดว่าทำแผลใต้รักแร้ใต้ราวนมเนี่ยมันก็จะมีแผลอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ เล็กๆค่ะอยู่สองข้างนะคะ เออซึ่งแผลตรงนี้มันก็จะประมาณ สาม เซนนะคะ ไม่เกิน สี่ เซนนะคะ โดยทั่วไปค่ะ เออเราเห็นว่าแผลมันเล็กเนาะ เออแต่จริงๆแล้วนะคะ ตรงนี้มันเป็นแผลทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะต้องทำการเลาะแล้วก็เซาะพังผืดนะคะ เพื่อที่จะทำสร้าง pocket ค่ะ สร้าง space นะคะ สร้างช่องว่าง แล้วก็เอาเจ้าน้องซิลิโคนนะคะ อันใหญ่ๆเนี่ยยัดเข้าไปข้างในค่ะ เพราะมันเป็น foreign body ไง มันไม่เคยอยู่ในร่างกายเรา และร่างกายเราก็ไม่เคยถูกดึงยืดขนาดนั้นนะคะ เนาะ ดังนั้นตรงนี้มันเป็นแผลใหญ่เลยค่ะ และเทคนิคที่ Dream ทำนะคะ ก็คือ dual plane ค่ะ ก็คือเป็นเหนือกล้ามเนื้อแล้วก็ใต้กล้ามเนื้อด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ แผลมันก็จะแบบสองทางเลยนะคะ พอมาเป็นแผลแบบนี้ค่ะ เราก็อย่าชะล่าใจค่ะ ต้องระลึกเอาไว้เสมอนะคะ เห็นแผลข้างนอกเล็ก แต่แผลข้างในมันใหญ่นะ ในช่วง สอง สัปดาห์แรกหลังทำการผ่าตัดนะคะ เราห้ามดังต่อไปนี้ค่ะ ห้ามขับรถ ห้ามยกของหนัก และก็ห้ามยกแขนสูง โอ้ยอันนี้นี่คือยกได้แล้วนะคะ เพราะว่า สามสิบ วันแล้ว เพราะว่าการใช้มัดกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะ
เอออย่างที่ดรีมเล่าให้ฟังค่ะว่าดรีมเองนะคะก็ทำงานเป็นคุณหมอนะคะ เราก็จะแบบฉีดยาทำเลเซอร์นิดๆหน่อยๆนะคะเป็นหัตถการเล็กๆค่ะ
เราเองนะคะในช่วงประมาณหลัง เจ็ด วันเป็นต้นไปนะคะ ประมาณสัปดาห์ที่ สอง สัปดาห์ที่ สาม เราก็ยังคงรู้สึกว่า โอ๊ยมันยังปวดกล้ามเนื้ออยู่เลยนะ เพราะว่าการใช้มัดกล้ามเนื้อมือตรงนี้นะคะ มันก็จะส่งผลไปที่มัดกล้ามเนื้อของ pectoralis major นะคะ ที่ถูกเซาะไปด้วยอยู่บริเวณหน้าอกของเราถูกไหมคะมันยังรู้สึกปวดปวดหน่วงๆเลยค่ะ ย้อนไปดูคลิปกันได้ค่ะว่าดรีมบ่นว่ายังไงบ้าง ปวดมากสำหรับของดรีมนะคะใช้ทั้งหมด ยี่สิบห้า วันด้วยกันค่ะ ที่เรานะคะตอนอยู่เฉยๆ at rest นะคะ pain score ของเราก็ศูนย์ค่ะ แล้วก็พอตอนเรา exertion นะคะ ใช้งานกล้ามเนื้อค่ะ pain score ของเราก็อยู่ที่ศูนย์เช่นเดียวกัน มันคือวันที่ ยี่สิบห้า เลยนะคะ ส่วนวันก่อนๆหน้านั้นอ่ะอืมก็ตามที่บ่นไปนะคะในคลิปอะ
จะต้องแบบทำการยืดแขนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวว่าแผลมันจะติดนะคะ เกิดสร้างพังผืดแล้วมันจะยืดแขนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คุณหมอบอกว่า no ไม่ต้องยืดเลยค่ะในช่วงแรก แต่ว่าถ้าเกิดอยากทำนะคะ ก็ประมาณช่วงที่หลังตัดไหมไปแล้วค่ะ ไม่ควรทำค่ะในช่วงประมาณ สอง สัปดาห์แรกนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ตัดไหมเลย แผลมันอาจจะแบบปิดยังไม่สนิทด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราไปดึงยืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แผลอาจจะปิดได้นะ แล้วแผลปิดแล้วใครรับผิดชอบอ่ะ <laughs> ถูกไหมคะ เออนะคะ เราไม่ควรให้เกิดเหตุการณ์นั้นนะคะ ดังนั้นแล้วใจเย็นๆค่ะ เราไม่จำเป็นต้องกังวลนะคะว่าเออมันจะแบบเอื้อมแขนอะไรไม่ได้อะไรยังไงหรือเปล่าค่ะ Dream เองเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าทั้งหมด สามสิบ วันที่ผ่านมานะคะ Dream ไม่ได้ exercise เลยค่ะ คือไม่ได้ออกกำลังแขนอะไรใดๆเลยนะคะ แต่ว่าในช่วงประมาณสัปดาห์ที่สามเนี่ย Dream เริ่มสระผมเองนะคะ สระผมเองแล้วนะคะ ก็ยืดประมาณสักเท่าไหร่ล่ะ เมื่อกี้ที่บอกไป วันที่ สิบแปด แล้วนะคะ เออเป็นวันแรกนะคะที่ Dream ลองสระผมด้วยตัวเองค่ะ คือ Dream ลองยกมือนะคะเนี่ยเกิน เก้าสิบ องศาแล้ว จากที่ตอนแรกที่เรายกเท่านี้เนาะ ก็เลยลองสระผมด้วยตัวเองนะคะ หลังจากที่เราให้คุณแม่นะคะ ช่วยสระผมแล้ววันนี้นะคะ
หนูดรีมโตเป็นสาวแล้วนะคะสระผมเองแล้วค่ะ
ก็ยังพอได้อยู่นะคะเนี่ย อันนี้ก็น่าจะประมาณสักเท่าไหร่ละร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบองศา อืมเห็นไหมล่ะ ยืดได้แล้วนะคะ คือยืดได้เองเลยค่ะ โดยที่แบบไม่ได้ไปเอ็กซ์ไซส์อะไรก่อนหน้านั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำของดรีมก็คือว่าถ้าอยากจะเอ็กซ์ไซส์จริงๆนะคะ จะยืดแขนอะไรเงี้ยทำได้ค่ะ แต่ว่าควรจะทำก็ต่อเมื่อเราไม่มีภาวะเจ็บปวดอะไรใด ๆ แล้วค่ะ เพราะเรา assume แล้วนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยคือภาวะการอักเสบ inflammatory process ของเรามันสิ้นสุดแล้วค่ะ ถึงทำถ้าเกิดเราไปทำไอ้ตอนที่มันยังอักเสบอยู่เนี่ย มันก็เหมือนวน loop อะค่ะ อักเสบจากการทำนะคะ จากการออกแรง exertion ไปด้วยนะคะ และก็ที่เรากลัวกันก็คือคุณหมอก็กลัวนะคะ คือการทำให้แผลมันปริค่ะ เราก็ควรจะทำหลังจากที่เราตัดไหมนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แผลของดรีมอยู่ที่รักแร้เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าเกิดเป็นคนที่มีแผลอยู่ใต้ราวนมเนี่ยอืมอันนี้นะคะ คุณจำเป็นจะต้องดูแล take care ดีนะคะ อย่าไปออกกำลังสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ
นี่เลยค่ะดรีมมีเอ่อเคสตัวอย่างนะคะ น้องๆที่รู้จักค่ะ ไปกวาดบ้านค่ะ ไปกวาดบ้านในช่วงแรกนะคะ
แผลปริค่ะ คือน้องเขาทำแผลที่ใต้ราวนมนะคะ ซึ่งแผลใต้ราวนมเนี่ยข้อจำกัดของเขานะคะ ก็คือว่าซิลิโคนนะคะจะถูกตั้งอยู่ตรงนี้ถูกไหมแล้วก็แผลมันอยู่ด้านล่างค่ะ ดังนั้นแล้วแรงโน้มถ่วงมันถูกกดไปที่ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลแผลในช่วงแรกไม่ดีค่ะ tension นะคะ skin tension แรงตึงผิวของเราค่ะ มันอาจจะเกินพิกัดค่ะ และทำให้แผลแยกนะคะ ซิลิโคนก็จะไหลออกลงมาได้ตามแรงโน้มถ่วงของโลกของเราเนี่ยนะคะ เออ ดังนั้นค่ะ อืม ก็สรุปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะแผลรักแร้หรือว่าแผลใต้ราวนมนะคะ ยังไงเราก็ต้องระมัดระวังค่ะในช่วงแรกในเรื่องของการทำ exertion exercise นะคะ การออกแรงค่ะ ต้องมีผู้ดูแลเรานะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างน้อยประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ในช่วงแรกนะคะ Dream เองก็ต้องแบบว่าเป็นคุณนายมากเลยค่ะ ก็วานให้คุณแม่ทำงานอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เสร็จปั๊บบางคนค่ะ สงสัยแผลฉันจะเป็นคีลอยด์หรือเปล่าขอดึงมาดูหน่อยสิ ดึงแล้วดึงอีกนะคะ
ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ปล่อยน้องเอาไว้นะคะ อย่างน้อยก็คือ สอง สัปดาห์ค่ะ อย่าไปยุ่งกับเขานะคะ จนกว่าจะตัดไหมจนกว่าจะแบบแผลโดนน้ำได้อะเออสำหรับในเทคนิคของคุณหมออเล็กซ์เองนะคะ ก็คือการดูแลแผลเนี่ยเขาก็จะจัดการให้เรียบร้อยค่ะ ก็คือในช่วงแรกนะคะ ที่เราบอกไปว่าเราหลังจากผ่าตัดนะคะเอ่อใน day หนึ่ง day สาม day เจ็ด คุณหมอก็จะนัดมาพันผ้าใหม่ แล้วก็มาดูแผลอยู่แล้วค่ะ ซึ่งน้องเขาก็จะทำแผลให้เราเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะอาบไม่ได้นะคะ
เพราะว่าแผลเนี่ยห้ามโดนน้ำค่ะ เป็นเวลาทั้งหมด สิบถึงสิบสี่ วันด้วยกันนะคะ จนกว่าจะตัดไหมค่ะ และพอเราตัดไหมเสร็จแล้วนะคะ ก็นับเพิ่มบวกไปอีก สาม วันด้วยค่ะ คือคุณหมอบอกอย่างนี้ค่ะดรีมถามไว้ว่ามันมันมันพอได้ไหมอ่ะ คืออาบแค่ช่วงล่างหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆได้อยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจนะคะ ว่าแผลบริเวณรักแร้ของคุณเนี่ยไม่ถูกน้ำค่ะ อันเนี้ยมันได้อยู่ค่ะ ดังนั้นนะคะ Dream ก็ในช่วงหลังๆมาประมาณ day สี่ day ห้า อะไรเงี้ยค่ะ Dream ก็พยายามนะคะจะล้างช่วงล่างนะคะ ตรงนี้เป็นต้นไปค่ะ แล้วก็พยายามไม่ให้ตรงนี้นะคะโดนน้ำเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะที่จะใช้ในการทาแผลเนี่ยตัดไหมแล้วก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันก็จะ safe ปลอดภัยสุดนะคะ โรลออนน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของงดก่อนนะ สอง สัปดาห์ค่ะ
เรามีแผลที่รักแร้นะคะ อู้ดูนะอุ้ยมันไม่สบายใจเลยค่ะเออนะคะอุ้ยฉันจะเอาอะไรมาทาดิฉันกลัวแผลเป็นฉันกลัวคีลอยด์อืมอะไรนะคะ
ดรีมคิดว่าหลายๆคนค่ะจะต้องนึกถึงตรงนี้แน่เลยนะคะแล้วก็ไปกว้านซื้อนะคะ ทุกสิ่งอันในท้องตลาดนะคะเพื่อที่จะเอามาทาแผลของเรานะคะเพื่อป้องกันการเกิดแผลเป็นดรีมจะบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณตัดสินใจจะทำศัลยกรรมค่ะเมื่อคุณหมอลงมีดนะคะกรีดลงไปบนผิวหนังของคุณแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าคุณจะต้องมีแผลเป็นค่ะอืมถ้าเกิดว่าเราบอกว่าโอ๊ยอยากทำศัลยกรรมแล้วไม่อยากมีแผลเป็นมันเป็นไปไม่ได้นะคะมันไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริงค่ะดังนั้นแล้วทุกคนจะต้องทำใจมาแล้วล่วงหน้านะคะว่าคุณจะต้องมีแผลเป็นค่ะแต่แผลเป็นที่คุณมีนั้นนะคะจะสวยมากสวยน้อยนะคะจะดูดีหรือไม่ดูดีอะไรยังไงก็แล้วแต่ค่ะมันขึ้นอยู่กับว่ากระบวนการของร่างกายของคุณในการเยียวยารักษาบาดแผลที่หมอดรีมมาชอบพูดอยู่บ่อยๆนะคะในช่อง Doctor DayDreamer ค่ะเพราะเราคือศูนย์ Skin Quality Center by Doctor Dream Clinic นะคะเรารักษาเกี่ยวกับเรื่องแผลเป็นหลุมสิวอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะเรียกเนื้อเยื่อกันอยู่แล้วนะคะเออมันขึ้นอยู่กับกลไกร่างกายของเราเลยค่ะว่าร่างกายของเรา ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยมันรักษาเยียวยาบาดแผลเก่งมากน้อยแค่ไหนค่ะดังนั้นแล้วค่ะอย่างแรกที่เราต้องทำใจก็คือว่าหนึ่งเราต้องมีแผลเป็นเมื่อทำการศัลยกรรมค่ะการรักษาแผลเป็นของดรีมนะคะเดี๋ยวดรีมทำคลิปแยกออกมาก็แล้วกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะก็หลักๆค่ะดรีมก็ใช้เจ้าสี่ตัวนี้นะคะนี่นะคะแต่เด่นอันนี้นะคะดรีมวางแผนว่าใกล้เกือบเกือบเดือนที่สองนะคะดรีมจะเริ่มค่ะพิจารณาค่ะว่าแผลของดรีมเนี่ยมีลักษณะนูนไหมถ้ามีลักษณะนูนนะคะคุณหมอเขาแนะนำว่าให้ประมาณเข้าสู่ช่วงเดือนที่สอง สามอะไรเป็นต้นไปน่ะค่อยทำการฉีดลดความนูนค่ะแล้วก็ค่อยใช้พวกกลุ่มตระกูลเลเซอร์นะคะหรือว่าเครื่องมือแพทย์ที่สามารถ resurfacing ค่ะที่คลินิกเราก็คือ Venus Viva เออ <laughs> ทำการปูผิวใหม่ค่ะทำสร้างเนื้อใหม่ให้ผิวของเรามันเกิดใหม่นะคะเป็นแผลที่เรียบเนียนสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะและก็จะใส่พวกผลิตภัณฑ์พวก growth factors อะไรเข้าไปด้วยนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ใส่สเต็มเซลล์
เต็มๆมันราคาแพงไปเอามาใส่หน้าดีกว่า ค่ะ
อันนี้คือแผนที่ดรีมวางเอาไว้ค่ะว่าจะได้ทำนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำแนะนำนะคะที่ดรีมนำมาฝากกันค่ะอย่าลืมนะคะกลับไปดูคลิป Side Story นะคะภาคแยกที่ดรีมทำออกมานะคะแล้วก็รวมไปถึง vlog เสริมหน้าอกส่องกล้องแบบไม่มีสาย drain แผลรักแร้ที่ doctor Alex Aesthetic Clinic นะคะย้อนให้ดูทุกคลิปเลยนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับทุกคนค่ะที่สนใจอยากจะเสริมหน้าอกกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะอย่าลืมไปกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่อง Doctor DayDreamer Doctor Dream Clinic ก็มีนะคะ See you next time. Bye.